สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มามา มื้อนี้ติ๊กพากินคั่วหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นค่ะ บ่ได้แกงเนาะ ถ้าแกงมันสิน้ำหลายกว่านี้เนาะ ติ๊กใส่แบบวิธีคั่วเอาค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นนะคะ หน่อไม้ก็ซื้อจากร้านเอเชียนะคะเนาะ ชีวิตเมืองนอก ถ้าอยากกินอาหารไทยก็บ่พ้นร้านเอเชียค่ะ มาค่ะ มากินนำกันได้ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งค่ะ มา มากินคั่วหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นนำกันจ้า เห็นบ่ เห็นบ่ น่าทานไหมคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันเลย สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว มื้อนี้พามากินค่ะ คั่วหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ มันบ่แม่นแกงเนาะคุณเนาะ มันเป็นคั่ว เพราะว่าข้าวก็ติ๊บเก่าค่ะ เพราะว่าติ๊กบ่ได้ใส่น้ำหลายนะ เกินคั่วเนาะ คั่วหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ส้มค่ะ มา ข้าวกะติ๊บเก่ากะติ๊บเดิม ข้าวกะติดมือ ก็ยังบ่ได้ไปเล่นขี้ดินนะ <laughs> เดี๋ยวกรอน้ำมันก่อน ไปค่ะ ปิดกระติบข้าวก่อน คำแรกแหกหมาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ นะ เพื่อจะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปจ้ำค่ะ แซ่บมาก ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ คั่วแบบลาวๆ เฮานะค่ะ อีแม่ละพาคั่วเนาะ เสด็จแม่พาคั่ว แซ่บมาก หน่อไม้ส้มพอดีค่ะ หน่อไม้กะบ่ต้องถามนะคะ เอามาจากไหน คุณอยู่เยอรมัน คุณคือมีหน่อไม้ส้มกิน ร้านเอเชียค่ะ มีทุกอย่าง ว่าแต่มีเงินซื้อ มีเงินไหม แค่นั้นพอ <laughs> นี่จ้ะ เห็นบ่ กับหมูสามชั้น อร่อยมาก น้ำแบบอ๊ะเจาะ แซ่บแฮง ค่ะ เมนูข้าวหมดกระติบ <laughs> บ่มีกระเป๋าแบรนด์เนมอวดนำเขาดอกเด้อค่ะเด้อ เสื้อผ้าก็ใส่ธรรมดา อวดได้แต่อาหารไทยนี่แหละค่ะ เมียฝรั่งหลายๆคนอวดกระเป๋าแบรนด์เนม อวดนั่นอวดนี่ ดีใจนำเขาค่ะ ดิฉันอวดแต่อาหารไทยพอค่ะ มีความสุขในการกินอาหารไทยค่ะ คือว่าเฮาไกลบ้านเนาะ เฮามาอยู่พี้ เฮาก็ได้กินอาหารไทยก็ถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะ บางคนก็ว่าเจ้ามาอยู่เมืองนอก เจ้าคือบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอันบ้านเขาบ่ เฮ็ดค่ะ แต่ไม่ได้ตลอด บ้านติ๊กจะเน้นครัวไทยนะคะ กินอาหารไทย สามีก็กินอาหารไทยเก่งค่ะ แต่บ่กินเผ็ดแค่นั้นเองนะคะ เนาะ คนไกลบ้านคือเฮาได้กินอาหารไทยมันเลิศแล้วค่ะ มันช่วยให้หายคิดถึงบ้านค่ะ ต่อจ้ะ ต่อจ้า ครับ ไก่เมื่อวานก็ไม่หมดนะคะ แต่ไม่ได้เอาเข้ากล้องเนาะ แจ็คก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ นะคะ ไก่ค่ะ จ้ำค่ะจ้ำ เลิศ จะเต็กก็บ่ต้องเอามาแลกเด้อ บ่กิน <laughs> เอาค่ะแต่กินบ่เอิ้นหมู่มาเด้อค่ะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐอเมริกามากินด้วยกันจ้ะ ขออภัยในการไปเยี่ยมหมู่ช้าเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปะกันเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดงานเนาะ ว่างก็ฟ้าวไปค่ะ แซ่บ จ้ำแจ่ว แซ่บหลายค่ะ ได้อิหยังกินเนาะค่ะ ไปลอยกระทงม่วนบ่ มื้อนี้สั่งบักม่วงกับแม่ค้าไทยอยู่ในเยอรมันเนาะ บักม่วงไทยแม่เฮา แม่ค้าน่ารักมาก ส่งบักม่วงมาให้ แถมบักถั่วดินมาพร้อม <laughs> น่ารักบ่ สิต้มบักถั่วดินใส่เกลือเด้อบัดนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปกินมะม่วงนะคะ มะม่วงสดเนาะ แม่ค้าแถมถั่วดินมาให้พร้อมนะ ตาฮักหลาย ผู้ใดอยากได้ชื่อแม่ค้าก็บอกเด้อค่ะเด้อ ติ๊กสั่งฟังทางเฟซนะคะเนาะ ทางเฟซ แม่ค้าคนไทยล่ะค่ะ แต่อยู่เยอรมันเนาะ เพิ่นขายอาหารไทย ไส้กรอก ไส้หยังมีเบิดค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ เขาว่า <laughs> มาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไรนะคะ คลิปนี้ขอตัวกินต่อก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เลิศ ฟิน เบิดกระติบกับพาข้าวนะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ